เอาล่ะครับ ตอนนี้ครับเราก็ถ้าดูจากที่เรื่องคลิปอะ มันก็จะผมมีทำพลาดบ้างอะแต่ว่ากันนะ คือทำใหญ่ๆแบบนี้ไม่ถนัด วันนี้ก็จะสอนทำแบบเป็นที่ AFK แบบ ขึ้นมาด้านบนเลย จะเป็น under ground ถ้าเป็นขึ้นมาด้านบนก็จะยากหน่อยนะ ถ้าเป็นสีชมพูอ่ะ แล้วผมจะสอนทำ under ground ตรงนี้ออกไป 15 บล็อก มันอยู่กลางเลยนะ จริงๆคือไม่ได้จะมาสอนนี้เน้นๆหรอก ที่สอนคือทำบล็อกเลื่อนอะ บันไดเลื่อนว่างั้นอะ อันนี้ต้องต่อเป็น31บล็อกเลื่อนมี2แบบนะ อธิบายก่อน 1คือแบบ เจ็ตปกติ 2คือเจ็ตสีแดงหรือเจ็ตสีขาวก็ได้แต่ บางคนผมมีอ่ะของฟรีอ่ะ เข้าใจนะ ทีนี้แต่ส่วนสีแดงผมดูแล้วน่าจะได้ผลกว่า นี่ จะมีพวก ใครก็ไม่รู้ว่าพยายามเข้ามาน่าสงสารจริง ก็ปล่อยมันไป นี่อ่ะ อย่างนี้ ก็จะเป็นบันไดเลื่อน เสร็จปุ๊บอันนี้ปุ๊บสปริงอยู่ก็แปลว่าบั๊กก็น่าจะติดแล้วล่ะ ลองกระโดดดูนะ อีหยังอีหยังอีหยัง ฉันขอให้กระโดดลงมา ไม่ได้คอยกระโดดใส่ตัว เฮ้ยเฮ้ย วัด หยุดโลก แล้วถ้ามัน แบบนี้แบบทำแบบนี้อ่ะ มันเรียกว่า <coughs> ไป นี้ก็มีพวกไอ้พวงอยู่เลย พวกนี้นะ อย่างเงี้ยแบบ แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ติดนะ แบบอันนี้ลองทำดูนะยืดยาวๆไป เป็นวิธีที่ใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่ถ้าใช้ได้ต้องบอกว่าดีเลย นี่ครับ ก็แบบ ใช้แล้วเกิดแล้วก็มาตรงนี้ วิธีที่สองนะ อันนี้ก็ลบปุ๊บมันก็ไม่ติดนะดู แต่ก็เป็นอะไรปกติอันนี้ผมไม่ได้ตั้งประตูวาร์ปนะไม่ใช่วาร์ปบัก วิธีที่สอง ขึ้นสู่วินได้ ดูดี มันอันไหนเนี่ย เย่จิ้มถูกอัน จิ้มถูกอันเดี๋ยวเรื่องเอ้ยจิ้มผิดอันเดี๋ยวเป็นเรื่อง อันนี้ทำอย่างนี้อะเอาบล็อกไม้มาเพราะมันน่าจะเบาที่สุด มั้งนะไม่รู้บล็อกอะไรเบาสุดแต่บล็อกไม้น่าจะดีกว่า เบาหรอกผมมีน้อย ปล่อยมันไป ACC นี้พวกฝรั่งชอบใช้มั้ง แต่เหมือนมันน่าจะไปเร็วกว่าด้วย หรือเปล่าก็น่าจะเท่าๆกันแหละ อ๋อใช่ลืมบอกไป เวลาแต่อันนี้ คือพอแบบมันมีบล็อกอะไรมาแปะมันก็ทำไม่ได้แต่ส่วนอีกอันหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจบางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นนะ ก็สอนทำเน้นๆน่ะ แต่ละอันก็จะมีสาระที่เน้นๆแต่ละอันหรือไร้สาระบ้างแหละ นี่แหละสิ่งที่ทุกคนเกลียด ไม่เป็นไรรีคอนเน็ก เล่าเลย อันนี้ โอเค เน็ตไม่มี Wi-Fi โอเค thank you รอแป๊บนึงนะ กัญชากัญชาเน็ตมาแล้วเย่ อธิบายไม่เสร็จเน็ตก็หลุด ไม่นายมาแย่งของเราทำไม เร็วมาก ล้อเล่นหยอกๆไม่เป็นไร ก็สภาพเดียวกันแหละ หรือว่ามันจงใจแกล้งเอ้ยอย่างน้อยก็ได้ยินสีเหลืองไม่ใช่แบบ สีเขียวเอ้ยสีดำอะไรอย่างนั้นอะ สีแดงสีฟ้า จ้ะ เดี๋ยวว่าห่วย อธิบายต่อ สงสัยใหญ่น้อยโหลดนาน ไม่รู้สิ มันที่เซิร์ฟบอก ตัวมันใหญ่เกินอ่ะ เฮีย ระหว่างนี้เราก็เล่นลูกโป่งรอดีกว่า แล้ว ไม่เล่นลูกโป่งเลย ตามเดิมนะ กดสวิตช์ แล้วก็ตั้งอันนี้ ขี้เกียจอะแบบ เกลียดตรงนี้ของเกมอะว่าแบบ ไอ้อันที่ไม่อยากเชื่อมอะมันจะ เชื่อมมั่วๆไปทำไม ฮัตชิวฮัตชิว อ่ะ นี่ ผมยังเชื่อมไม่เสร็จ ผม เช็คดูตรงนี้ ปล่อยมันไป มันก็วิ่งวนอยู่นั้นแหละ ผมก็ไม่รู้นะ แต่คือมันเป็นแบบเลื่อนอะ อ๋อใช่รู้แล้ว มันไม่ใช่ปัญหาหรอก ผมลืม วางประตู โอ้ทำไมทะลุประตูหมด นี่ เห็นป้ามาเลย ก็แบบนี้นะ ถ้าใครจะต่อเติมอะไรตรงนี้ ให้นี้มันอยู่โดดเดียวก่อน แล้วค่อยไปต่อเติมตรงนู้นน่ะ เพราะเดี๋ยวจะเกิดเรื่อง เดี๋ยวจะต้องทำใหม่ นี่คือเทคนิคนะ ส่วนนี้ถ้าเป็น under ground AFK ทำวันก่อนที่ผมพูดได้ป่ะ แต่ก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมหยุดก่อน ใจเย็นๆ จะต้องวางประตูวาร์ปก่อน อยากได้แบบ ไอ้พ่นแบบ ไอ้สีม่วงอะ หรือไม่ก็เอาเป็นมีปีกก็ได้ แต่จริงๆอยากได้ ไอ้พ่นมากกว่า มีที่วางตัวแบบ มันดูดีปะ เราจะต้องขึ้นไปด้านบน ยืดออกมาไม่มากอย่างนะ ลองดู ก็ถือว่ามาได้โอเค ถือว่าผ่าน No ยังไงให้ออกไปได้ ตัวสูงเกินอยู่ดี มาขอทำตัวเล็กด้วย เย้ออกได้แล้ว ดีใจ ทำไมเราไม่แก้ต้นเหตุเนาะ ดึงอันนี้ออกมาก็จบแล้ว เออ แล้ว รีเซ็ตใหม่ ผมก็อธิบายแล้วไง ต้องขอโทษด้วยนะ คราวหลังก็ไม่เป็นอย่างนี้ใหม่หรอก เอามา ทำหมูใช้ตำแหน่งเป็น เปลี่ยนเป็น มีการเรียนแล้วก็แบบทำซีรีส์อะ แต่ว่าผม น่าจะต้อง ลบมันก่อน แบบ แล้วก็เซฟ ที่สำคัญคือตรงนี้อะไม่ใช่ ตรงนี้นะ31 พอต้องเปลี่ยนมูฟหน่อย นี่ แองเคอร์นะอันนี้ ต่อมาทำอันนี้ นี่คือผมทำอันใหม่หมดอะทุกคนจะได้เข้าใจแบบ เข้าใจแล้วว่าอันนี้ต้องทำอะไร อันนี้ต้องทำอะไร ใช่ แล้วก็เซฟ มาลองดูกัน นี่คือผมจะสอน set up แบบ underground อ่ะเชื่อว่าบนพื้นอ่ะ คนไทยคนอื่นเขาสอนไปหมดแล้ว เชื่อดิ คนไทยคนอื่นเขาสอนไปหมดแล้ว นี่ เสร็จแล้วเรา anchor ไป1อัน และอย่างนี้จุดสำคัญคือคุณจะต้องหันเก้าอี้ถูกทิศ ห้วย ดูแล้วทำไม เรื่องมากนัก จะได้ตั้งเป็นไดนาไมต์ไปเลย ฉลาดวงเล็บ เราสองก็คือแถวนู้น อันนี้เบี้ยวๆหน่อยว่าผมเหมือนเดินไปชนนะ แต่ก็น่าจะได้อะ ลองดูสิ เออใช่เลย เกลียดเลย ไม่ได้อีกเนาะ ก็ได้ ไม่งอแล้วเองไปเอง อันนี้ถือว่าใช้ได้นะก็ได้หลุดบ้างก็ไม่เป็นไรอ่ะ แป๊บนึงอ่ะ ช่วงนี้ก็รอบโดนด้วยนะ ถ้าซอมบี้ ไปเปิดสวิตช์และแล้วจะทำอันนั้นแหละ ตอนนี้ช่องก็31แล้ว ใครมาดูสาม ก็ ช่วยดูแล้วก็กดซับ ใครหรือไปซับตะไคร้ ของบ้านด้วยนะ บอกเลยเหนื่อยเหนื่อย ทำคลิปแต่ละคลิปก็มาเจอความยากลำบากพอสมควร ล้อเล่นหยอก นอกเรื่องเนอะ ใส่จรวด ตามเดิมอ่ะ เปอร์เซ็นต์ในการติดของบั๊กนี้มัน ดูแล้วน่าจะสูงกว่า อันนี้คือจริงๆอะผมจะลบอันนั้นก่อนก็ได้นะแต่ที่ผมลบอันนั้นลงไปเพราะอะไรสะใจไง เหตุผลสั้นๆสะใจ แค่นี้ครับ ไม่อยากให้มันหลุดคุณก็แค่มากดทุกๆ20 นาทีแต่20มันดูไม่ดีเนาะ ไม่เอาทุก15 นาที ไอ้วานั้นอะ ไม่ยังมีวิธีดีกว่านั้น auto click ครับ ผมก็ดันไปเปลี่ยนชื่อมันกลายเป็น auto click for AFK เห็นว่าอันนี้ผมก็สอนเสร็จแล้วนะ ส่วนใครจะแหลกไม่แหลกก็ผมที่เขียนโหลดใหม่อ่ะ สั้นๆโอเค บาย นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย